สวัสดีครับ ก็มาต่อตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองก็จะพูดถึงเกี่ยวกับข้อกำหนดงานระบบไฟฟ้าและสื่อสารนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับกำหนดงานระบบไฟฟ้า และสื่อสารนะครับ มาตรฐานการติดตั้งครับ ตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า TOR นะครับ Term Term of Reference เป็นข้อกำหนดงานที่ทุกงานจะต้องมีนะครับ ข้อหนึ่งมาตรฐานการติดตั้ง ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงการครับ บางทีก็เอามาตรฐานการติดตั้งเนี่ยไปไว้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็ข้ออื่นก็ขึ้นมาเป็นข้อแรกแทนนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ผู้ออกแบบหรือว่าผู้ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ก็ ก็ต้องอ่านทั้งหมดนี้อยู่ดี กับ scope ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราเป็น subcontract หรือเราเป็น contract เราเป็น consult เราก็ต้องอ่านพวกนี้นะครับ โอเค ถัดมา ข้อหนึ่งนี้มีอะไรบ้าง ก็มีมาตรฐานการติดตั้งระบบไฟฟ้าฉบับล่าสุดของวสทข้อสองระบบไฟฟ้า เป็นไปตามผู้ให้บริการของระบบโทรศัพท์ วงเล็บ ที โอ ที จำกัดมหาชน ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ก็เป็นไปตามฉบับล่าสุดของวสทสี่ระบบไฟฟ้าแสงสว่างฉุกเฉิน ก็ให้เป็นไปตามฉบับล่าสุดของวสทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อห้าระบบล่อฟ้า ก็ตามฉบับล่าสุดของวสทเหมือนกัน มีข้อสองนะครับ หากรูปแบบและหรือรายการประกอบแบบ รวมถึงบัญชีแสดงปริมาณ วัสดุแรงงาน มีข้อขัดแย้งกัน การตีความในข้อขัดแย้งใดๆ จะตีความไปในแนวทางที่ วัสดุและหรืออุปกรณ์มีคุณภาพดีกว่า หรือจำนวนครบถ้วนกว่า ตามข้อวินิจฉัยของผู้ว่าจ้าง เป็นข้อยุติ ข้อนี้หมายความว่าอะไร สมมติว่าผมเขียนเป็น x y นะครับ x y สมมติว่าการดีไซน์เราอยู่ขั้นนี้ เส้นมาตรฐานนี้ที่หนึ่ง แต่พอเราทำงานไปทำงานมาหรือว่าเราจะออกแบบ ตู้ไฟฟ้า ตู้โทรศัพท์ ระบบโทรศัพท์ ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ เมื่อพบข้อขัดแย้งเขาก็จะ ให้เรา เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับโครงการนี้ ก็คือสมมติว่าอยู่จุดนี้ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นจุดนี้ นะครับ นี้ก็จะเจอบ่อยในการทำงานจริงนะครับ อย่างเช่น Single line ไฟฟ้า Single line ไฟฟ้า มีอุปกรณ์ไม่ครบ แต่ว่าในหน้า load schedule ที่เป็นตาราง ในนี้มี มีข้อมูลครบถ้วนกว่า ก็ให้ยึดตามนี้ อะไรที่มันครบถ้วนกว่าและดีกว่าก็ให้ยึดตามนั้น นะครับ ข้อสองนี้ก็จะ พูดถึงประมาณนี้ ถัดมานะครับ ข้อสาม งานเดินร้อยท่อ สายวงจรย่อย กล่อง แสงสว่าง เต้ารับโทรศัพท์ ระบบเครือข่ายสายคอมพิวเตอร์ ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ และอื่นๆ สามารถเดินร้อยท่อ ผนังคอนกรีต ฝังในผนัง ฝังดิน และซ่อนในฝ้าเพดานได้ตามความเหมาะสม ตามลักษณะงาน และถูกต้องตาม หลักเทคนิค โดยที่งานระบบไฟฟ้ากับระบบสื่อสาร ห้าม ใช้ท่อร้อยสายรางเดินสายกล่องเดินกล่องต่อสายไฟ และกล่องดึงสายร่วมกัน ก็คือให้แยกระบบนะครับ เทเลคอมออกจากกัน ห้ามเดินในท่อเดียวกัน ท่อเดินฝังดินขนาด ไม่เกิน สี่ นิ้วนะครับ ให้ใช้ ไอ เอ็ม ซี หรือ เอช ดี พี อี ตามที่กำหนดไว้ในแบบ ท่อเดินฝังดินขนาดตั้งแต่ ห้า นิ้วขึ้นไป ใช้ใช้ชนิด ไอ เอ็ม ซี หรือ เอช ดี พี ตามที่กำหนดไว้ในแบบ นะครับ ท่อเดินฝังพื้นคอนกรีต ให้ใช้ชนิด ไอ เอ็ม ซี ท่อเดินลอยเกาะผนัง นอกอาคาร ก็ให้ใช้ชนิด ไอ เอ็ม ซี ท่อที่ฝังใน ผนัง และท่อที่เดินซ่อนใน ฝ้า เพดานนะครับ ให้ใช้ อี เอ็ม ที ต่อร้อยสายไฟฟ้าจากดวงโคม ที่ติดฝังฝ้าไปยังกล่องต่อสาย ให้ใช้ชนิดท่อโลหะอ่อน ก็คือ เอฟ เอ็ม ซี นะครับ ถัดมาข้อสี่ของโครงการนี้ การติดตั้งท่อสายไฟ ท่อโลหะ ท่อโลหะ หรือรางเดินสายไฟต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ประกอบท่อโลหะ ท่อโลหะ หรือรางเดิน สาย ให้ใช้ตามมาตรฐานผู้ผลิต หากวัสดุอุปกรณ์ใด ไม่มีในมาตรฐานผู้ผลิต สามารถใช้อุปกรณ์อื่นที่สามารถ ทดแทนกันได้ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ จะต้องออกแบบสำหรับใช้งานประเภทนั้นๆโดยเฉพาะ โดยต้องผ่านความเห็นชอบจากผู้ว่าจ้างก่อนนำไปใช้ นะครับ ก็คือข้อนี้ต้องส่งสเปค ให้กับผู้ว่าจ้างนะครับ ตรวจสอบซะก่อน ข้อห้านะครับ แบบแสดงการทำงาน หรือว่า Shop Drawing นะครับ ของระบบไฟฟ้าและสื่อสารให้แยกแต่ละแผ่นโดยมีมาตราส่วน ที่เหมาะสมกับขนาดกระดาษ เอ หนึ่ง โดยมีรายละเอียดไม่ต่ำกว่านี้คือ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างเต้ารับไฟฟ้า ระบบโทรศัพท์ ระบบเครือข่ายสายคอมพิวเตอร์ ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ และอื่นๆนะครับ มาข้อหก ข้อหก วงจรย่อยระบบไฟฟ้า ให้เดินสายร่วมได้ไม่เกินสามวงจรย่อย ต่อหนึ่งท่อ โดยไม่ซ้ำเฟส ไม่ซ้ำเฟส หมายความว่ายังไง ก็คือ ลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม neutral ground เนี่ย เดินไปในท่อเดียวกัน เดี๋ยวมาหาคำตอบกันต่อนะครับ ผมไว้ให้ก็คือเรื่องสนามแม่เหล็ก นะครับ เรื่องสนามแม่เหล็ก H นะครับ H กระแสกระแสไฟฟ้าวิ่งตามตัวนำ สนามแม่เหล็กก็จะเกิดการไหลตามกฎมือขวา นะครับ โอเค และก็มาต่อ วงจรย่อยระบบไฟฟ้าให้เดินสายร่วมได้ไม่เกิน สาม วงจรต่อหนึ่งท่อโดยไม่ซ้ำเฟส และขนาดสายไฟฟ้าเป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐาน การติดตั้งทางไฟฟ้า ฉบับล่าสุด ห้ามใช้รางเดินสายก็คือ ไวเว สำหรับวางสายโฮมรัน ห้ามใช้รางเดินสาย ไวเว สำหรับวางสายโฮมรัน ยกเว้นช่วงแนวดิ่ง ก็คือช่วงแนวดิ่งแสดงว่าใช้ได้ แต่ช่วงระนาบแบบนี้ ห้ามใช้ ให้ใช้แนวดิ่งได้ แนวนี้ห้ามใช้ ยกเว้นช่วงแนวดิ่ง จาก กัสเตอร์ จากคัตเตอร์ลงแผงย่อย แผงย่อยก็คือ panel board หรือว่า load center นะครับ แต่มีข้ออนุโลมให้ใช้รางเดินสายได้ ข้อ เจ็ด การยึดท่อสายป้อน กับผนัง หรือข้างเสาให้ใช้ Channel Support ยึดให้มั่นคงแข็งแรง สามารถซ่อมบำรุงรักษาภายหลังได้ และให้มีการจับยึดสายแนวดิ่งเป็นช่วงๆ ระยะห่างเป็นไปตามมาตรฐาน ฉบับล่าสุดของวสท ข้อ แปด ข้อกำหนดสำหรับท่อร้อยสายวงจรย่อย และสายวงจรย่อยให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังนี้ สายวงจรย่อยแสงสว่างหรือสายโฮมรันของวงจรแสงสว่าง หมายถึงสายจากอุปกรณ์ป้องกันวงจรย่อย แสงสว่างของแผงย่อย ไปยังสวิตช์ปิดเปิดดวงโคมตัวแรก ใช้สายขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร และสายดินขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร ชนิด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เดินในท่อร้อยสายโลหะ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง คือที่ชอบเรียกกันว่า ที เอช ดับเบิลยู ชนิดแข็ง ถ้าเป็น ไอ อี ซี ศูนย์สอง จะเป็น ที เอช ดับเบิลยู ชนิดอ่อน กรณีเดินสายร่วมในท่อร้อยสายเดียวกันมากกว่า หนึ่ง วงจร แต่ไม่เกิน สาม วงจรย่อย ต่อ หนึ่ง ท่อ ขนาดสายไฟฟ้าให้เป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยฉบับล่าสุด แล้วก็มีข้อย่อยนะ จากสายสวิตช์เข้าดวงโคม สายจากสวิตช์เข้าดวงโคมนะครับให้ใช้สาย สองจุดห้า ชนิด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เดินใน ท่อร้อยสายโลหะ สายระหว่างดวงโคม นะครับสายระหว่างดวงโคมใช้สายขนาด สองจุดห้า และสายดินขนาด สองจุดห้า ชนิด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เดินในท่อร้อยสายโลหะ สายวงจรย่อยเต้ารับ หรือสายโฮมรัน วงจรเต้ารับ หมายถึงสายจากอุปกรณ์ ป้องกันวงจรย่อย เต้ารับของแผงย่อยไปยังเต้ารับ ตัวแรก ให้ใช้สายขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร และสายดินขนาด สองจุดห้า ชนิด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เดินในท่อ ร้อยสายโลหะ กรณีเดินสายร่วม ในท่อร้อยสายเดียวกันมากกว่าหนึ่ง วงจรแต่ไม่เกินสามวงจรย่อยต่อหนึ่งท่อ ขนาดสายไฟฟ้าให้เป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานการติดตั้ง ข้อย่อยสุดท้ายของข้อแปดนะครับ สายระหว่างเต้ารับ ให้ใช้สายขนาด สองจุดห้า และสายดิน สองจุดห้า เดินในท่อสาย โลหะนะครับ ข้อย่อย ก่อนหน้านี้นะครับข้อนี้ หมายถึงสายคำที่ว่าหมายถึงสายจากอุปกรณ์ ป้องกันย่อย ตัวนี้นะครับ สมมติว่ามีตู้ load center อันหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดินสายมานี่ นี่เต้ารับตัวแรก ตัวนี้ให้ใช้สายสี่ แล้วพอจะเบิ้ลมาที่ ตัวนี้ ก็สามารถให้ใช้ สองจุดห้า ให้ใช้สาย สองจุดห้า ได้นะครับ แล้วก็เบิ้ลปี ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เก้านะครับ รหัสสีของสายไฟฟ้าตามมอก หนึ่งหนึ่ง ขีดสองห้าห้าสาม ใช้รหัสสีของสายไฟฟ้าดังนี้ เฟส A สีน้ำตาล เฟส B สีดำ เฟส C สีเทา สายศูนย์นะครับ นิวตรอนสีฟ้า สายดินสายกาวนะครับ สีเขียวนะครับ ประมาณนี้ ข้อสิบ ข้อกำหนดของหลอดไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี Tube ที แปด ยี่สิบ วัตต์ ที่มีลักษณะเป็น ทรงกระบอกแบบนี้นะครับ ให้ใช้แบบ ที แปด ยี่สิบ วัตต์ เป็นชุดหลอด แอล อี ดี Tube ที แปด ใช้กำลังไฟฟ้ารวมไม่เกิน ยี่สิบสาม วัตต์ ให้กับระดับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ค่าฮาร์โมนิกรวม ของกระแสไฟฟ้าด้านเข้า ก็คือ total harmonic distortion of input current ที เอช ดี ตัวนี้นะครับ ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าความถูกต้องของสีนะครับ ซี อาร์ ไอ ไม่น้อยกว่า แปดสิบ ก็ผ่านการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ด้านขีดจำกัดสัญญาณรบกวนวิทยุ มก หนึ่งเก้าห้าห้า ขีดสองห้าห้าหนึ่ง ชิป แอล อี ดี เป็นของ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แล้วก็ยี่ห้อนี้หรือดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เปิด โอกาสให้ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเทียบเท่าได้นะครับ หรือดีกว่า อายุการใช้งานไม่น้อยกว่า สามหมื่น ชั่วโมง โอเคนะครับ วันนี้ก็ มาพูดถึงข้อกำหนดงานระบบไฟฟ้า และสื่อสาร ก็ตอนนี้ คลิปนี้ก็ขอ present ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนข้อที่ สิบเอ็ด ถึง ที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสอง ข้อใหญ่ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึง สิบ ข้อ สิบสามจุดห้า นะครับ สิบสาม ใหญ่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ จากนั้นก็เดี๋ยว คลิปถัดไปเนาะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Single Line ของโครงการนี้ ก็ Riser Diagram ถัดไปก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ Fire Alarm Riser Diagram ระบบจัดเก็บค่าไฟฟ้า วิเคราะห์พลังงานไฟฟ้า แล้วก็มาอธิบายเกี่ยวกับ ตู้มิเตอร์พาเนลนะครับ จากนั้นก็มาพูดถึงเกี่ยวกับ ตารางโหลดนะครับ load schedule ตัวนี้ แล้วก็มาต่อด้วยแปลนแสงสว่างชั้นที่หนึ่ง แปลนแสงสว่างชั้นที่สอง ชั้นที่สาม สี่ ห้า ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ชั้นหลังคา แล้วก็จะมีแปลนเต้ารับชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลังคาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แปลนไฟฉุกเฉินป้ายทางออก ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มี แล้วก็ ชั้นหลังคา มาก็เป็นแปลนป้องกันไฟไหม้ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลังคา ก็แปลนเครื่องปรับอากาศ ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปลนเครื่องปรับอากาศชั้นหลังคาไม่มีนะครับ มีอยู่ห้าชั้น แล้วก็จะเป็นแปลนระบบป้องกันฟ้าผ่าชั้นหลังคานะครับ ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ จากเนื้อหานี้ อันนี้ก็ขอ นำมา เป็นตัวอย่างในการ ทำคลิปนะครับ เพื่อแชร์ความรู้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์ ด้วยนะครับ ถ้าความรู้นี้ สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ก็ ฝากติดตามกันยาวๆนะครับ หรือจะ บริจาคให้กับ ความรู้ในช่องนี้ เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้อีกทีนะครับ ตอนนี้ยังมีผู้ติดตาม น้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเยอะกว่านี้ค่อยว่ากัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ